สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ ไก่
ไก่
ย
ยกทรง
กทรง
ทำไม
เออเออ
EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะจ๊ะ EP นี้นะไปดูกันเองที่ต้นคลิปเด้อ จำไม่ได้ เกมนี้นะคะมีชื่อว่า ฉันคืออะไรไม่พูดพร้อมกันแล้ว
เอาใหม่
แย่กูพูดเดียว
เออ
เนื้อสองสามเกมนี้นะคะมีชื่อว่าเกม
ฉันคืออะไร
เย้
ฉันคือลิง ฉันคือกระเทย
สปิริตเยอะอีกดอก
ฉันคือซานต้าคลอ
ต้องอธิบายเองเหรอว่ามีอธิบายแล้ว
ได้สั้นๆก็จะถามไปเรื่อยๆ
โอเค
ครับผม
ครับ
ทำได้แค่
อ่ะ
กติกานะครับกติกาก็คือเราจะมีคำมาให้คำหนึ่งแล้วก็คนที่ทายจะต้องสโคปให้แคบลงเพื่อตอบคำถามนั้นให้ได้
หาความสุขให้เขา
ใช่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
ก็คือกูอธิบายเองเมื่อกี้
เก่งเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากเพื่อน
น้องโปะกองบังมาบังกูดบอย
ดอก
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือคนแพ้ ต้องโดนลงโทษแค่นั้น
โอเค
กติกาไม่ต้องสนใจมาก
หวานเจี๊ยบ
ไป
ไปดูกันเอง
เริ่ม
หื
อืม
ม
ยากมากเลย ยากอยู่นะ
โอ้ยมันกว้างเกิน
ได้อยู่นะยาก
จริงเหรอ
ใช่แล้ววันนี้สวมเขามาด้วยอาจจะตอบไม่ได้
ตอบว่าควาย
ไม่ได้
เหมือนส่องกระจก
ไม่ใช่
เริ่มเลยเหรอ
อ่ะ
เป็นสิ่งมีชีวิตปะ
ไม่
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 ไม่ไม่ไม่
เป็นสิ่งของไหม
ไม่
ไม่
เป็นสถานที่เหรอไม่ใช่เหรอ
มันกึ่งกึ่งอ่ะกึ่งกึ่ง
กึ่ง
คือสถานที่เหรอ
เออ
สถาน
มันก็ยังไงล่ะ
สถานสงเคราะห์เปล่า
โอ้ไม่พูดดีกว่า
อืม
เออ
มันช่วยได้นะ
ไม่ไม่ไม่
มันเป็น ที่ไว้หาความรู้ปะ
ก็มีส่วน
ก็มันก็มีความรู้ใช่ให้ความรู้
ใช่
ข่าวสารอะไรอย่างงี้
มีส่วน
ให้ความรู้ให้ข้อมูล
อ่ะฮะ
เป็นสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหม
ใช
เออ
่
ใช่จ้า
พี่ใส่อารมณ์ได้ไหมครับ
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ หาความรู้เป็นสิ่งไม่มีชีวิต ไปหาความรู้ห้องเรียนใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นที่ทำงานใช่ไหม
ใช่
ใช่
เป็นที่แป๊บนึงนะ
โอ้โห
เข้าปากเหรอ
เข้าปาก
ที่ทำงาน
กินผงชูรส
ไว้หาความรู้ หาความรู้เป็นทีมงานใช่ไหม
อ่ะ
ใช่
ขอตอบ
อ่ะ
บ้านไก่ชน
โอ้ย กี่นาทีอ่ะ
ใช่ปะ
ถูกต้อง
ฮะ
1 นาที 2 วิตะบ้าง
เก่งจังวะ
ไม่รอดแน่เลยอะ
<laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไม่เห็นสาบานได้
โอ้
สาบานเลย
โอเค
ย
โคตรยาก ยากมาก
เริ่ม
ถามมาเลย
<coughs> เป็นสิ่งมีชีวิตไหม
ใช่
ไม่
ไม่
ไม
ไม่เหรอ
ไม่
่เขาไม่ได้ไอ้นี่ระบุเขาไม่ได้ระบุ
เอา เอาเหรอ
ใช่สถานที่ไหม
ใช่
ใช่มีสถานที่
กึ่งกึ่ง
มันก็สถานที่นะ
เอาไว้แข่งขันไหม
ไม่
ไม่
แต่ก็แข่ง
ไม่
มันก็
แต่ก็แข่งขันได้
เออแต่ก็แข่งขันได้
ไม่ยังงงเนี่ยคนใบก็งง
ข้างนอก
เออโจทย์
มีคนเยอะไหม
เยอะ
เยอะ
เยอะมาก
บางวันก็น้อย
เออ
เออ
แล้วแต่วัน
โอวันเงียบหน่อย
ขอตอบหน่อยแล้วกัน
อ่ะ
เออ
ตอบแล้วบวกเพิ่ม1 นาทีนะ
เออเอาเฮ้ยมั่นใจ
โอเค โอเค
ระดับเสรีแล้ว
โอเค
ดูกล้องนี้ไว้นะครับ
อ่ะ
สนามไก่
ผิด
อ้าว1 นาที
เฮ้ยอะไรวะ
อ่ะ ถามต่อถามต่อเวลาเดินอยู่
เป็นสถานที่ใช่ไหม
เอาใช่ไง
กำกึ่งกำกึ่ง
อะไรวะ
กำลังมาแบบแรงๆหน่อย
ก้ำกึ่ง
กำกึ่งเออ
กำลังมาแรงหน่อยช่วงนี้
มาแรงตอนนี้มอไซค์
บายบายให้แล้วเนี่ย
มาเลง
มอไซค์มาแรงแรงเลยตอนนี้บึ้นบึ้นเลย
เออ
เออ <laughs> เอาถามนี่
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้มันคิดไม่ออก
คะแนนเอ้ยเวลาเดินอยู่นะคะเวลาเดินอยู่นะ
เป็นยานพาหนะไหม
ไม
ไม่
่
เจ๊คิดว่ามอไซค์เหรอ
ใครเบิ้ลไฟรถวะ
บึน เนาะ ไอ้เหี้ย
มาแรงไงมาแรง
กูยิ่งโง่อีกทีนี้ เป็นสถานที่กึ่ง
เออ
ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มึงก็ถามไปแล้ว
ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างใน
โอ้ย
อ๋อ เป็นสิ่งของใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
ออกชนเกือบทุกอาทิตย์อะ
รางวัลเยอะปะ
รางวัลเยอะ
อ่ะลองเจอ
เออรางวัลเยอะเออ
ด้วย
มียอด
รางวัลเยอะ
โอ้ยใบแบบสุดๆแล้วเนี่ย
ไก่ที่ชนแพงที่สุด เหลือแค่กูบอกเฉลยแล้วนะ
ใช่
เป็นซุ้มใช่ไหม
ใช
ใช่
่
มาไก่แล้วเว้ยเป็นซุ้ม
เขาพูดไปหมดแล้วในข้อมูลเนี่ย
เออ
เอออันนี้คือแบบโคตรบีบอะนะ
แล้วก็ อาทิตย์นี้มีแข่งขันไหม
เม
มี
มี
ไข่วะก็เยอะซะด้วยทีนี้
เอ้า
หูย
คิดดีๆคิดดีๆเหมือน
ใบเมื่อกี้คือแบบชัดมาก
เมื่อเช้า เพิ่งมีข่าวไปเลย
อ่ะ
มีแต่ไม่ได้แข่งแล้ว
รถชน
มาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว
หมายถึงอะไรปวดขี้
วันนี้มีนัดดูตัวไหม
ไม่
ไม
ไม่
่
มันไม่ได้แล้ว
เหงื่อแตกเลย เหงื่อแตกจริงเลย
มีไปแข่งอาทิตย์นี้แต่ว่าไม่ได้แข่งแล้ว
อ่ะ
มีอยู่นะยังมีที่แก้แข่งอยู่นะ มีไหมวะ
ขอตอบเลย
อ่ะ
ชอโชคเจริญ98
ถูกต้อง
เหงื่อแตกเลยครับซันต้าเนี่ย
กี่นาที
ได้กี่นาทีครับเนี่ย
โอ้โห
บวกแล้วใช่ไหมพี่
โอ้ยัง
บวกเพิ่ม หลับตาน้องเจี๊ยก
หันไปหันมานี่
พร้อม
โอเค
ได้อยาก
เสร็จยัง
ได้
อ่ะ
โอเค
เออเหมือนเขียนผิดปะมันเขียนมัน
ถามมาเลย
เป็นคนใช่หรือไม่
ไม่
ไม่ใช่
เป็นสถานที่ใช่หรือไม่
ไม
ไม่ใช่
่
เป็นสัตว์ใช่หรือไม่
ไม
ไม่ใช่
่
โอ้ยยากนะ
ไม่บอก
บอกไม่ได้อยู่แล้วไม่ครูผิดแล้วครูผิดแล้ว
เขียวแล้ว
ครูผิดแล้ว
เป็นสิ่งของใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
ไม่บอก
ยังไม่ได้พูด
เฮ้ย อย่าเขียวจริงนะมึง เอาออกจ้าไว้ข้างล่างหูนั่น
เออไว้
เออไว้ล่างหูนะมันจีเจ็บเออ
เดินไปเดินแล้วเออนั่นละ
จันละ
ปัจจุบันหัดข้อเลยด้วย
คู่แดงเบิดแล้ว
เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันใช่หรือไม่
มันก็
มันกึ่งอ่ะ
แล้วแต่
ไม่
แล้วแต่คนเวลา
ใช้ในกลุ่มคนบางคนคนเฉพาะ
เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่
บอเมียน
โอ้ยยากอ่ะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับไก่ใช่หรือไม่
ใช
ใช่
่
โอ้โหนี่ยากเข้าไปใหญ่เลยไม่รู้
ไม่ยากไม่ยากใกล้แล้วใกล้แล้วไม่ยาก ใกล้แล้วแคบแคบอีกได้
แคบได้อีก
แคบได้อีก
แคบได้อีกเหรอ นะ เกี่ยวกับไก่
เกี่ยวกับไก่
ไม่ใช่กล้วย
อันนั้นไว้กิน
เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับไก่เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ขังไก่ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
ตอบค่ะเขาตอบค่ะ
อ่า
ไอ้เหี้ยแม่
กล้องไหนกล้องไหนกล้องนี้ กล้องนี้เขาตอบว่านางนะเขาตอบว่าสุ่มไก่ค่ะ
เอ้ย
นี่แหละเห็นไหมหนูบอกแล้วผู้เกิดก่อนการก็คือผู้ที่ฉลาดที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
มันได้อ่ะ
ชอบโลกอีก
เอ
เออ
อยากกว่าของซีรีส์อีก
โจแล้ว
แมน
ก็คนมันฉลาดอ่ะ
มึงได้แทนกูหน่อยดิ
นี่แหละ
อ้าวใครต่อ
อย่างนี้แหละซีซ่าถึงวิวัฒนาการขึ้นมาอันนี้
ใครต่อ
เฮียกูเยอะสุดเลยตอนเนี้ย
ยามกูช่วยมึงเยอะแล้วมึงช่วยกูด้วยนะ
เออเดี๋ยวกูช่วยหลับตา
กูโคตร top form เลยตอนเนี้ย
ใช่เพื่อน
คิดถูกแล้วเหรอให้มันช่วย
ตานะ
โอเค
โอ้
ตอบเลย
อะไร
ไม่เอา
อ่ะถามมาได้ถามเลย
เป็นสถานที่ใช่หรือไม่
ไม่
บอแมนเลย
เป็นคนใช่หรือไม่
ใช่
เฮ้ยมันเร็ว
อุ้ยเร่งเวลามาก
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
เอ้ยถามงี้ได้เหรอ
เขาตอบว่า
ได้
เออวะขอโทษ
เออ
ถามได้
ผู้ชายใช่ไหม
เออเอาแล้วกูตอบผู้ชายไปแล้ว
อยู่ในบ้านไก่ชนใช่ไหม
ใช่
ใช่โอ้โหเขา top form เขาชนะ
ใกล้ๆเลยอะ
เออเชี่ย
อยู่ในรายการ อะไร
ก็ไม่เชิงว่าอยู่ในรายการว่ะไม่ก้ำกึ่ง
ก้ำกึ่งมีบ้างนิดหน่อย
นิดนึงนานๆทีนานๆทีมีเห็น
ว่าไปแบบ
เห็นบ้าง
เดี๋ยวพาปั่นไส้โค้งเลยเนี่ยอ้อมๆถามดิ
คนที่กูไม่ชอบใช่ไหม
ไม่รู้จะชอบไม่ชอบนะ
คนนี้มึงชอบด่า
ไอ้เต้ยไอ้เต้ย
ไม่ใช่ อันนี้ตอบปะเนี่ย อันนี้ตอบใช่ไหม
ถ้าตอบลง
หรือว่า
ตอบแล้วเมื่อกี้ตอบแล้ว
ตอบไม่หรือว่าต้องพูด
ไม่ถ้าเมื่อกี้ตอบแล้วก็คือผิด
ผิด
แล้วถามต่อ
ได้1 นาที
นี่มันทำรายการอะไรวะ เข้ารายการกับพี่แซมใช่หรือไม่
เคย
เข้า
น้อย
เข้าอยู่แต่ว่า
น้อย
มันนานๆที
เข้าทุกรายการอะ
ฮะ
เข้าทุกรายการอะ
เข้าทุกรายการ
ใช่อยู่ในทุกรายการแต่ไม่อยู่หน้ากล้อง
ไอ ตอบอะ
อ่ะ
บอกหลับ
ดูหน้าบังหลับเนี่ย
กดดัน
เสรีที่4 นาทีกว่าเลยนะ
ไก่เบนมันฉลาดนะ
โอ้ยมันขี้เสือก
อุ้ย
อ่ะถามเลยถามเลย
เริ่มเลย
เริ่ม
เป็นคนใช่ไหม
ไม่
ไม่
เป็นสถานที่ใช่ไหม
ไม่
ไม่
เฮ้ยอะไรอ่ะเป็นสิ่งของใช่ไหม
ใช่
ฮะ
ใช่เป็นสิ่งของ
ด้วย
ใช้ในชีวิตประจำวันไหม
ไม่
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 แต่บางวันก็ใช้
เออ ช่วงเทศกาล
มันใช้แค่เทศกาล
อะไรอ่ะ
ใกล้จะเทศกาลอะไรแล้ว
ฮะ
เฮ้ยกว้างเกิน
อะไรอ่ะ
แคบเกิน
โอเค
ถามต่อ
ถามดิ
พูดไปแล้วน่ะ
รอเราตอบ
อุ้ยจะบอกอะไรต่ออ่ะงงอ่ะ
เมื่อกี้มีอะไรบ้างล่ะ
มีสิ่งของอย่างเดียวเลย
อ่ะแล้วอะไรต่อ
ก็ถามมาเลย
ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน
แต่ก็มีใช้นะ
เอ้า มีใช้บ้างด้วย
เป็นบาง
เป็นในเทศกาลเหรอ
อ่าฮะ
ใช้กับหัวเหรอ
เออ
เออ
อะไรวะ
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ขนาด
เออแล้วแต่ขนาด
หูมืดแปดด้านเลยคุณพี่ อะไรอ่ะ
ช่วยน้องหน่อยดิ
เออช่วยหน่อยดิ
เอาถามมาดิจะช่วยยังไงล่ะ
ปีใหม่ไหม
ไม่
ไม่
ก่อนปีใหม่
เทศกาลก่อน
กระทงเหรอลอยกระทง
ไม่
ก่อนปีใหม่นิดนึง
ก่อนปีใหม่นิดนึง
อ่ะ
คริสต์มาสเหรอ
อ่ะคิดมาก
แค่ตรงอีก
ใช้คริสต์มาส
อ่า
อะไรวะ
อ่ะ
เทศกาลคริสต์มาส
ขอช่วยเต็มที่เลย
เออ
ใกล้ตัว
ไกลมาก
อะไรวะ
อุ้ยมันเยี่ยมันหันแล้วอ่ะ
อะไรวะ
สุดๆอ่ะ
มันหันแล้วอ่ะ
ถ้ามึงตอบไม่ได้นะ
เป็นต้นเหรอ
ใช่
ตอบเลย
ไกลมากเป็นต้นเหรอ
ต้นคริสต์มาส ใกล้แล้วอ่ะ
กี่นาทีครับ
2 นาที
โอ้ เฮ้ยมันมี3เว้ย
สี่
อ๋อ4รอบสุดท้ายว้าว
โอเค
เฮียอะไรวะ
ทำได้
ถามมาเลยจ้า
นะนี่ง่ายอยู่
อันนี้คำตอบกว้างเวอร์
เป็นคนใช่หรือไม่
ไม่ใช่
สถานที่ใช่หรือไม่
ใช่
โอ้ย
ใช่
ยัง
อ๋อ
ทำงานใช่หรือไม่
ไม่
ไม่กึ่งมันกึ่งอ่ะมันสามารถทำได้
สามารถทำได้ เฮียอะไรวะ สามารถทำได้
มันใกล้มากอ่ะมันใกล้กับเราแบบใช่แบบคุ้นเคยทุกวันพูดเกือบทุกวัน
พูดถึงมันบ่อยมาก
โคตรบ่อย
ถามได้แล้วถามได้แล้ว
ถาม
อยากให้ถามอ่ะ
เฮียอะไรวะ
เจ้าถามมันสิได้พูด
สนามเหรอ
ใช่
ใช่
สนามอะไร
อ๋อมันไม่ได้ มันแค่ใช่อะแต่มันไม่ถูกอะ
ใช่อะแต่ว่า
มันใช่
ไม่ใช่ทั้งหมด
สนาม
แคบมาก
แคบมากแล้วนะพี่
ติ๊กตักติ๊กตัก
หุบเขากินคนใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ราชดำเนินอีสานใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ได้ระบุไม่ได้ระบุว่าตรงนี้ตรงนี้อ่ะ แต่ว่ามีคำว่าสนามใช่
โดยรวม
โดยรวมเรียกว่าอะไร
โดยรวมเลย
มันสามารถพูดได้สองอย่าง
อันนี้ให้เขาถามดูถามเขาถาม
อะไรวะ สนาม
ก็
สถานที่
เข้าใจเขาดิ
สนามสถานที่
ไม่ได้กลับ
ไอ้เหี้ย
มัน
สรุปคือสนามใช่ไหม
ใช่
ใช่
นิดเดียวเองเนี่ย
อ่ะอีกนิดนึงเออ
ที่มีพรุ่งนี้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เหี้ยอะไรวะ
มันไม่ได้กำหนดว่าเป็นอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะก็คืออันนี้มันกว้างเลยอ่ะพี่
ทั้งหมดอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าอะไร
ใช่
ทั้งหมดที่พี่พูดมา
อันนี้ไปสุดๆแล้วนะ
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ยกูคิดไม่ออก อะไรวะ
ให้กินปลาเยอะ
ยื้อเอาไว้สักใด
อันนี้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 
มันมีคำว่าสนามอ่ะพี่ลองถามมา พี่คิดอะไรได้บ้าง
แต่มันเป็นสถานที่
ใช่
มีสนาม
ใช่
ใช่
ที่อะไรอ่ะ
พี่เอาคำว่าสถานที่ออก
เอา
แล้วโฟกัสแค่สนาม
อันนี้ใบนะ คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
ๆแมน
ๆก็สนามอะมันคนเยอะ
ใช่แต่มันมีต่อไง
ก็มีทุกประเทศป่ะทั่วประเทศไทยเลยอะนี่แค่แบบ
โอ้โห
ทั่วประเทศไทยเลย
พี่ลองถามมาเดี๋ยวจะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่
สนามไก่ชนเหรอ
สนามไก่ชนเหรอ
ใช่อยู่นะ สรุปผลเกมนี้นะฮะก็จะเป็นในทางของเสรีไก่ชนได้4 นาทีกว่า
ไม่ใช่เขาแพ้แล้วตบมือไหมอ่ะ
อ้าวก็ตบมือ
เป็นผู้แพ้เหรอผู้แพ้ที่ยิ่งใหญ่เหรอ
เอาไปใช่
ผู้แพ้นะคะ
แล้วก็พากันตบมือนะ
ก็เสียใจนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ
เฮ้ยแต่ว่า EP นี้เขาบอกว่าโดน
ทำโทษนะฮะบทลงโทษของเรา
ดำนะ
อ้าว
ไม่ใช่ บทลงโทษ EP นี้นะคะก็คือ ไม่มีบทลงโทษ
อะไรครับเนี่ย
บทลงโทษก็คือไม่มีบทลงโทษไง
กูจะเล่นมุก
อ๋อ
We are the champions
ไม่แพ้
แพ้เฉย
ไม่เป็นการเซอร์ไพรส์ที่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุด
ครับผมก็สำหรับ EP นี้ครับสีรีรอดตัวไปอีกแล้วนะครับผม มาทุก EP ก็
โดนทุก EP
ๆทีนี้ก็เลยให้รอดนะจ๊ะ
ครับผมประมาณ
EP นี้สงสารเฉยๆดอก เลยให้รอดใช่เพราะแซนต้าเขาต้องใส่อย่างนี้
อ๋อโอเคมินปากเอง
สำหรับ EP นี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันทุกวันเสาร์ตอน5โมงเย็นนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ